เอ็ดดี้ ฮาวภูมิใจ พานิวคาสเซิลตีตั๋ว UCL ลั่นซัมเมอร์นี้ต้องเสริมแกร่ง เอ็ดดี้ ฮาวครับ ยกให้การพาทีมคว้าสิทธิ์ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ เป็นหนึ่งในความสำเร็จครั้งใหญ่ของสโมสร หลังจบฤดูกาลด้วยอันดับ ห้า ของพรีเมียร์ลีก แม้จะแพ้เอเวอร์ตันในนัดสุดท้ายก็ตาม โดยสาลิกาดงครับทำแต้มเท่ากับแอสตันวิลล่าที่ หกสิบหก คะแนน แต่ว่าเฉือนคว้าตั๋ว UCL ด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าทำให้แฟนบอลได้ฉลองการกลับคืนสู่เวทีใหญ่ของยุโรปอีกครั้ง โดยเอ็ดดี้ ฮาวครับกล่าวว่า มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม เป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่สำหรับสโมสร เราทำงานหนักตลอด สามสิบแปด นัด และสมควรแล้วที่ได้กลับสู่แชมเปี้ยนส์ลีก นอกจากแสดงความภาคภูมิใจครับ กุนซือชาวอังกฤษก็ยังกล่าวถึงแผนงานในช่วงซัมเมอร์ โดยบอกว่าสโมสรเนี่ยจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงขุมกำลังอย่างจริงจัง เพื่อยกระดับทีมและรักษาความต่อเนื่องในการแข่งขันระดับสูง ช่วงตลาดซื้อขาย สาม รอบที่ผ่านมาเราไม่ได้เสริมหนักมาก และหากไม่ขยับในซัมเมอร์นี้ก็อาจส่งผลกระทบในระยะยาว เราจำเป็นต้องดำเนินการให้เต็มที่ การกลับสู่แชมเปี้ยนส์ลีกครั้งนี้ครับไม่เพียงสะท้อนถึงความพัฒนาอย่างรวดเร็วของนิวคาสเซิลในยุคใหม่ แต่ยังเป็นแรงดึงดูดสำคัญในการเสริมทัพเพื่อลุ้นความสำเร็จที่ใหญ่ขึ้นในฤดูกาลหน้า